ก็ได้ตั้งแถวเพื่อรอจับแพะเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ย ดูสิ เกียรติศักดิ์มิตรประสาท ดูสิว่าคุณจะห้ามเราเอาจูงแพะเข้ามาในนี้อีกไหม แต่บอกเลยนะต่อให้ห้ามเราก็ไม่ออกไป ถ้าคุณอยากได้แพะเรา คุณก็มาจับแพะตรงนี้สิ และก่อนจะกลับไปผมเข้าใจว่าเรื่องนี้เรื่องสุดท้ายแล้วผมไม่รู้นะว่าใครพูดคำนี้กับเพื่อนผม แต่ได้ข่าวว่ามีตำรวจสักคนหนึ่งหรืออาจจะเป็นชยุทธมารยาทก็ได้ผมไม่รู้ มาบอกเพื่อนผมว่าเนี่ยแล้วจะไปพ่นทำไมพระมหากษัตริย์เขา เป็นผู้สร้างชาติบ้านเมืองที่เรามีเงินขนาดนี้ไถ่บ้านได้มีเงินมาไถ่บ้านไถ่เมืองทุกวันนี้เพราะเงินถุงแดงรัชกาลที่3ผมไม่รู้นะใครพูดแต่ผมในฐานะคนศึกษาประวัติศาสตร์มา นี่มาฟัง เงินถุงแดงรัชกาลที่3 40,000 ชั่งมันหมดตั้งแต่ต้นรัชกาลที่4แล้ว สมัยรัชกาลที่4เป็นหนี้ เพราะว่าคลังเงินหมดต้องไปกู้เงินพ่อค้าจีน แล้วไม่มีเงินไปจ่ายเขาด้วย สมัยรัชกาลที่5ไปจ่ายค่าปรับฝรั่งเศสก็ไม่มีเงินไปจ่ายต้องขอเรียอะไรขอรับบริจาค ที่สำคัญคือไปขึ้นภาษี ดังนั้นเงินที่บอกว่าไถ่บ้านไถ่เมืองวิกฤตร212ไม่ใช่เงินถุงแดงไม่ใช่เงินเช่าคือเงินไถ่ของเราเลยแหละ สมัยรัชกาลที่6งบประมาณแผ่นดิน1 ใน 3ถูกใช้กับกระทรวงวังอย่างเดียวก็คืองบประมาณแผ่นดินถูกใช้ในเรื่องส่วนตัวเอาไปสร้างบ้านนรสิงห์แจกคนนู้นแจกคนนี้สร้างคฤหาสน์แจกมหาดเล็กก็คือคนสนิท ก็คือผู้ชายที่ทรงสนิทด้วย สุดท้ายไม่มีเงินไปพัฒนาการศึกษาไม่มีเงินไปพัฒนาถนนหนทาง เกิดวิกฤตการคลังรัชกาลที่7ไม่มีเงินจ่ายก็ต้องไล่ตำรวจทหารออกกันหมด ระวังเถอะวันหนึ่งถ้ายังปล่อยงบสถาบันปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแต่สมัยรัชกาลที่4ถึงปัจจุบันสถาบันก็ยังใช้เงินภาษีสิ้นเปลืองเหมือนเดิมระวังไว้เถอะ ปล่อยให้สถาบันกษัตริย์ใช้เงินสิ้นเปลืองขนาดนี้สักวันหนึ่งเดี๋ยวตำรวจสภ.นี้อาจจะโดนปลดสักครึ่งหนึ่งขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับผมสายใจและขอบคุณครับ
ประชาชนนะครับโดยเฉพาะการผู้ชุมนุมอย่าใช้กำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ขอความกรุณานะครับเราแค่เก็บป้ายเฉยๆไม่มีอะไรนะครับงดตั้งป้ายในเขตสภ.คลองหลวงเท่านั้นครับ
งดยัดคดีให้กับนักศึกษาในเขตสภ.คลองหลวงและทั่วราชอาณาจักร
ขอความกรุณาด้วยนะครับแค่ไม่ให้ตั้งป้ายเท่านั้นนะครับไม่มีอะไรครับ
ขอความกรุณาตำรวจถอยออกไป
ขอความกรุณางดตั้งป้ายนะครับ
ขอความกรุณาตำรวจถอยออกไป
ขอความกรุณางดตั้งป้าย
ที่เขตประชาชนรู้หรือยังเกียรติศักดิ์วิศาสตร์
ครับ ผม
เอาตำรวจออกไปก่อน เอาตำรวจออกไปก่อนขอความกรุณาครับ
ป้ายออกไปก่อนนะครับ ดำเนินการออกไปครับ
ทางในป้ายเนี่ยมันเป็นอะไรป้ายมันเป็นภัยยังไงหรือมันตำตาหรือมันแทงใจดำป้ายเนี่ยมันสร้างความไม่สงบยังไงครับผู้กำกับ
ครับผมครับตอนนี้นะครับตามการสังคมเรียบร้อยนะครับไม่ให้มีการแสดงป้ายนะครับติดตั้งป้ายต่างๆนะครับนะต่างๆนะครับ
แล้วทำไมแสดงไม่ได้ครับ ทำไมแสดงไม่ได้ครับทำไมแสดงไม่ได้ครับ
นะครับเพื่อความ สงบเรียบร้อยนะครับจะให้งดนะครับ
ทำไมแสดงไม่ได้ครับ
ขอความกรุณานะครับ เคลื่อนย้ายป้ายออกด้วยนะครับ
ทำไมแสดงไม่ได้ครับทำไมต้องย้ายออกครับ
ขอความกรุณานะครับเดี๋ยว
เนี่ยประชาชนมายืนขวางที่การลงตำรวจอยู่ข้างนี้ก็ยังไม่ตอบมีแต่สั่งห้ามเป็นผู้กำกับได้ยังไงวะน่ะ
พูดไหมนะครับ
คุณมีของมึงอยู่แล้วพูด
นะครับงั้นก็งดนะครับ กรณีนี้นะครับเพราะว่าเกิดความไม่สงบเรียบร้อยขึ้นในพื้นที่นะครับ
มันไม่สงบยังไงฮะ
ดูเห็นไหมครับสภาพที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ
มีแต่ตำรวจใครสร้างความวุ่นวาย
ขอความกรุณาที่ว่าเอาป้ายมาติดตั้งนะครับงดถอยไปนิดนึงนะครับ
และป้ายมันสร้างความไม่สงบยังไงฮะ
ถอยมานอกพื้นที่ นะครับขอความอนุเคราะห์นะครับเคลื่อนออกไปนะครับนะครับ นะครับ
ผมถามมาหลายรอบแล้วคุณก็ยังตอบไม่ได้สักทีความวุ่นวายที่เกิดขึ้นก็เพราะตำรวจมึงดูกันจะไปเอาป้ายออกมันเป็นเพราะพวกคุณไม่ใช่เพราะพวกเราไม่ใช่เพราะป้ายป้ายมันไม่มีปากป้ายมันไม่มีแขนไม่มีขา
นะครับเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจนะครับที่ตำรวจนะครับ
เกียรติศักดิ์คุณมีลูกไหม คุณมีลูกไหม คุณมีลูกมีเมียไหม ถ้ามีไปถามเพราะลูกคุณอาจจะมาม็อบก็ได้ใครจะรู้
เดี๋ยว เดี๋ยว
เราถามด้วยเหตุด้วยผลนะครับเราไม่ถามด้วยอารมณ์นะครับ
เดี๋ยวปตนะครับปตถอยกำลังออกมานะครับประจำจุดที่ตั้งเวลานี้นะครับปตถอยมาเลยนะครับ ประจำจุดที่ตั้งนะครับ
ตั้งทีว่ายังไงวันนี้
คือที่ไปที่มาของคดีนี้นะครับ ก็คือว่า เดิมทีมีน้องเยาวชนคนหนึ่งนะฮะอายุ16ชื่อน้องใส่น้ำนะฮะ น้องชื่อน้องใส่น้ำ นพสิทธิ์เตระยาภิวัฒน์นะฮะ เขาไปร่วมกิจกรรมที่ทางทีมเราเป็นผู้จัดด้วยซึ่งจัดระหว่างผมอยู่ในคุกเนี่ย ก็คือกิจกรรมเดินแฟชั่นโชว์นะฮะ แล้วน้องเขาใส่ crop top ได้เขียนว่าพ่อกูชื่อมานะฮะคือเขียนแค่นี้นะฮะแล้วปรากฏว่าน้องเขาโดน มาตรา 112ซึ่งโดนได้ยังไงผมก็ไม่รู้ แล้วผมก็เห็นก็ต้องยืนยันว่าการที่ออกไปใส่เครื่องเสื้อผ้าทำกิจกรรมทางการเมืองแบบมันไม่มีความผิดอะไรการเขียนว่าพ่อกูชื่อมานะก็พ่อก็ชื่อมานะมันก็ไม่ได้ผิดอะไร เราก็เลยต้องออกมายืนยันในหลักการนี้แล้วก็เลยใส่ crop top ไปเดินพารากอนกัน เดินไปดูร้านนู้นร้านนี้ตามปกติปรากฏว่าก็โดน ปกติว่าผมก็โดนเรียกมาในวันนี้นะฮะตำรวจสน.ปทุมวันพวกนี้นะใช้เวลา1 เดือนนะฮะในการนั่งคิดว่าเอาดีไหมยังไงก็ จะไหนๆจะยัดคดีแล้วก็ยัดไปนะฮะ อย่าลังเลนะครับผมจริงๆเราก็ทราบข่าวมาล่วงหน้า พอสมควรแล้วว่าจะมีการฟ้องข้อหาเช่นนี้เกิดขึ้นเราก็ยักท่าเราก็รอดูอยู่นะว่าตำรวจจะยัดท่า ตำรวจจะยัดท่า เมื่อไหร่จะกล้าที่จะยัดข้อหาให้เราแต่เรารู้ว่าเขาจะยัดแน่ๆก็ไม่เหนือความคาดหมายแต่น่าผิดหวังที่กระบวนการยุติธรรมมันยังต่ำตมได้ถึงเพียงนี้ นะครับผมก็อยากจะให้ตำรวจเนี่ยวางตัวเป็นกลางบนหลักกฎหมายอยู่ที่ข้างหลักกฎหมายอย่าเป็นเครื่องมือขึ้นมาของรัฐบาลในการปราบปรามนิสิตนักศึกษาประชาชนนะครับผมขอให้ตำรวจปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมไม่เช่นนั้นจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับสถาบันองค์กรสถาบันตำรวจโดยรวมนะครับผม น่าแปลกนะฮะคือตอนผมอยู่เตรียมเนี่ย ก็มียิงกันมีระเบิดวิ่งราวอะไรกันมากมายก็ไม่เห็นจะไปเข้านะฮะ ผู้กำกับสน.ปทุมวันเนี่ยก็ไปบรรยายตอนผมอยู่เตรียมนะตอนผมเรียนอยู่เตรียมนะผู้กำกับสน.ปทุมวันก็ไปบรรยายที่โรงเรียนทุกวันทุกปีนะฮะ แต่ว่าก็ปรากฏว่าอาชญากรรมก็ไม่ได้ลดลงแต่วันนี้มีเสือกมีคนมาเสือกมีกำลังคนมากพอที่จะเข้าสังคมครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันยังไง นะครับผมก็อยากจะรู้ว่ากลัวมากนักเหรอกับแค่เสากับแค่ธงเนี่ยฮะ ก็ทำเฝ้ากันยัง เฝ้ากันซะยังกับว่า มาปราบปรามผู้ก่อการร้ายหรือใดๆนะฮะก็ขอให้พิจารณาตัวเอง
โอ้ดูนิ้วไม้ด้วยนะ เปิดแล้ว
หยุดครับหยุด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 
หยุดแล้วครับ
หยุดครับหยุดหยุด
ไม่ไหว
3 นิ้วเลย
<laughs>
ก็วันนี้นะฮะเรามาที่นี่ตามหมายเรียกของทางปอท.นะครับผม โดย เป็นเรื่องของการโพสต์ status อันหนึ่งซึ่งผมก็ยังไม่ทราบ นะครับว่าเป็น status อันไหน ส่วนของลุงเข้าใจว่า โดนแจ้งเหมือนกันเพราะว่า
แชร์ของกวินเฟซ
แชร์ status ที่ผมโดนคดีนี่แหละฮะ ก็แต่ว่าวันนี้ผมมี2หมายนะครับผมเป็น หมายจากทางกระทรวงดิจิทัลเป็นผู้แจ้งความ1หมายแล้วก็เป็นหมายจากทางประชาชนที่เข้าใจว่าอยู่กลุ่มไทยภักดีนะฮะ มาแจ้งความอีก1หมาย ก็รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้ฮะ
ข้อความที่โพสต์พอเปิดเผยได้แบบคร่าวๆไหมครับว่าเป็นที่เป็นเหตุให้
ยังไม่รู้เลยค่ะพี่ว่าเป็นโพสต์ไหน ก็ยังไม่ได้บอก
วันนี้มากันสองคนหรือว่ามีคนอื่นๆมาด้วยไหมคะที่รับทราบคดีอะ
ก็ในคดีนี้นะครับหมายเขาแจกเป็นคนๆไป เพราะว่าเขามองว่าเป็นต่างคนต่างทำ นะครับผมเข้าใจว่าเช่นนั้น เข้าใจว่าช่วงบ่ายมีอีก 4-5 คนเลยแหละฮะวันนี้รวมๆแล้วเราก็ 7-8 คนได้นะครับผม
เห็นว่ามีทางขอนแก่นต่างจังหวัด ด้วยไม่ใช่
ใช่ครับมี เหมือนทางทนายผมก็เหมือนจะแจ้งมาว่าจะเป็นเรื่องของ ผู้วิพากษ์วิจารณ์เรื่อง SCB นะครับผมแต่ผมก็ไม่ทราบว่า รายละเอียดเนี่ยเป็นอะไรยังไงก็ต้องเข้าไปดูก่อน นะครับ แล้วก็มีของทางพี่น้องมวลชน จังหวัดขอนแก่นก็ถูกหมายด้วยก็เป็นภาระให้เขาต้องเดินทางเข้ามานะครับผม ทุกวันนี้112ก็ถูกใช้อย่างพร่ำเพรื่อ แล้วก็ ขยายประเด็นเข้าใกล้ตัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมคือจากเดิมเนี่ย112ถูกใช้กับการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันปัญหาในสถาบันกษัตริย์ตรงๆทุกวันนี้ก็เริ่มขยายมาละวิพากษ์วิจารณ์ พอวิพากษ์วิจารณ์ บริษัทวิพากษ์วิจารณ์การถือหุ้นวิพากษ์วิจารณ์บริษัทที่ถือหุ้นที่กษัตริย์ถือหุ้นก็เริ่มจะโดน112จนล่าสุดนี้วิพากษ์วิจารณ์วัคซีนที่ กษัตริย์ผูกขาดไว้ก็ถูก112อีกนะครับผมสุดท้าย ก็ไม่ทราบว่า ต่อไปนี้เราจะเหลือเรื่องอะไรให้วิพากษ์วิจารณ์ได้บ้างนะครับผม112วันนี้เห็นชัดแล้วว่าไม่ได้ใช้เพียงเพื่อ ปกป้องสถาบันกษัตริย์อย่างเดียวแต่ว่าใช้ในการปิดปาก ความคิดเห็นทางการเมืองในแทบจะทุกมิติแล้วก็ถ้าต่อไปนี้ถ้าเรายังไม่รีบลุกขึ้นมาต่อต้านกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ก็ต่อไปนี้เพดานเสรีภาพ ก็อาจจะต่ำลงในทางกฎหมายเรื่อยๆแต่ถึงจะใช้กฎหมาย นี้อย่างไรนะฮะกฎหมายนี้สิ้นความชอบธรรมไปแล้วและถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ยกเลิก กฎหมาย มาตรา112เนี่ยความชอบธรรมของ สถาบันกษัตริย์ก็จะตกต่ำลงด้วยจึงขอรณรงค์ให้ยกเลิกกฎหมาย ประมวลกฎหมายอาญามาตรา112นะครับ
ตรงไปตรงมาสุดท้ายถ้าไม่มีอะไรต่อหรือมีไหมเอ่ย
รวม
อ่า
เพนกวินรวมแล้วของเพนกวินเนี่ยโดนมาแล้วกี่คดี
10
ครั้งที่แล้วมาบอกว่ามาก็7-8 คดีแล้วใช่ไหมที่ปทครั้งก่อน
ครับผม
แล้วตอนนี้ไปตะเวนรับหมายตามโรงพักต่างๆแล้ว สรุปล่าสุดวันนี้เป็นหมาย คดีที่เท่าไหร่
เป็นคดีที่15แล้วล่ะฮะ
ไม่มี15ไปแล้วอันนี้สองหมายใช่ปะเป็น17แล้ว
17ละ
ใช่17แล้ว
เพิ่มขึ้นไป exponential นะฮะ ผมส่งของลุง
ของลุงเก้า
วินแล้วรอบบ่ายจะไปร่วมกับไมค์ไหม
ก็เดี๋ยวจะดูอีกทีนึงฮะคือผมมีธุระเนาะ แต่ก็ยังฝากประเด็นที่พี่ไม้จะไปด้วยนะฮะเพราะก็ไปในนามราษฎรเหมือนกัน
ครับ
ก็ฝากประเด็นอย่างนี้แล้วกันครับผมคือตอนนี้เกิดสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ
ครับ
นะครับผมเกิดความเดือดร้อนความอดอยากไป ทั่วทุกหัวระแหง
ครับ
มาตรการเยียวยาของรัฐบาลก็เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าไม่มีประสิทธิภาพนะครับผม
ครับ
โครงการไทยชนะมีหลายคนที่มีโครงการคนละครึ่งเนาะ โครงการคนละครึ่งเฟส2มีหลายคนที่เข้าไปถึงสิทธิการเยียวยานี้เพียงเพราะว่าไม่มีมือถือนะฮะ ซึ่งส่วนมากผู้ที่ไม่มีมือถือเนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่จำเป็นต้องได้รับการเยียวยามากที่สุดด้วยซ้ำนะฮะ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงสิทธินี้ได้และในบรรดาผู้ที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ก็ปรากฏว่า สิทธิ์เต็มภายในเวลา5 นาที ประชาชนต้องแย่งสิทธิ์ต้องแย่งกันลงทะเบียน ในสภาพเป็นสภาพที่อเนจอนาถนะผมไม่แน่ใจว่านี่คือมาตรการเยียวยาหรือเทศกาลชิงเปรต นะครับผม
อ่า ก็
ก็ดังนั้นก็อยากจะเสนอให้ ตัดลดงบที่มันไม่จำเป็นนะครับผม งบกองทัพงบกลาโหม 200,000 กว่าล้านเนี่ย มันจำเป็นไหมในสภาวะที่ไม่มีศึกสงครามแต่ประชาชนกำลังเดือดร้อนจากพิษเศรษฐกิจ งบสถาบัน 37,000 กว่าล้านเนี่ยมันจำเป็นไหมมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนยังไง ทำไมต้องคงงบตรงนี้ไว้สูงขนาดนี้ งบกองทัพงบสถาบันเป็นงบที่มากเกินความจำเป็น ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์และไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนก็อยากจะให้ปรับลดงบตรงนี้มาเป็นเงินเยียวยาถ้วนหน้าให้กับประชาชนคนไทยทุกคน
สุดท้ายเมื่อสักครู่ เพนกวินบอกว่า กรณีที่เกี่ยวกับสถาบันก็คือจะวิจารณ์อะไรไม่ได้แล้ว ถ้าตรงไปตรงมาว่าถ้าเราจะ ต่อสู้หรือเรียกร้องอะไรไม่ต้องวิจารณ์สถาบันได้ไหม โดยเฉพาะเจาะจงไปเรื่องตัวบุคคลหรืออะไรอย่างนี้
ก็เป็นไปได้ยากฮะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะสุดท้ายแล้วปัญหาวิกฤตกันต้นตอของวิกฤตการเมืองไทยต้นรากเนี่ยตั้งแต่ปี 49 ขึ้นมาเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์ทั้งสิ้น เราอธิบายได้ว่าวิกฤตทางการเมืองไทยที่เกิดขึ้นในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผม มันก็เกิดจากการรัฐประหารปี 49 แล้วถามรัฐประหารปี 49 ใครเซ็น นะครับรัฐธรรมนูญนั้นเกิดจากการออกแบบของใครม็อบพันธมิตรทำเพื่อใครมันก็ปสทำใครใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คนทั้งสังคมทราบนะครับผม ซึ่งถ้าเราไม่พูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้น จนถึงรากจนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่ตอนนี้สภาวะพระราชอำนาจมันขยายเกินไปเรื่อยๆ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 อย่างไม่มีขอบเขตจนประเทศเราใกล้จะเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์ขึ้นมาทุกวันถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเราก็เป็นไปไม่ได้ที่จะปฏิรูปการเมืองเป็นไปไม่ได้ครับที่จะแก้ปัญหาการเมืองเพราะนี่คือต้นรากของปัญหา ก็แต่คิดว่าต่อให้ยังมี112อยู่แต่ตอนนี้มันก็เหมือนไม่มีสภาพก็คือประชาชนก็ไม่ได้เกรงกลัวในการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ เหลือแค่เราต้องยกเลิกตัวกฎหมายนี้อย่างเป็นทางการนะครับผม เพื่อเพิ่มเพดานเสรีภาพในสังคมไทย
เพนกวิน เพนกวินครับเพนกวินครับประวัติศาสตร์เราประเทศไทยมันไม่ได้มีแค่20 ปีแค่นี้นะ ก่อนหน้านั้นมันมีมาเป็น100 ปี กรุงรัตนโกสินทร์มาก็200 กว่าปีเข้าไปแล้ว แล้วตอนนี้เพนกวินมานับแค่20 ปีตรงนี้
ซึ่งต้องถามว่า200กว่าปีรวมถึงอยุธยาและสุโขทัยนั้น ต้องถามอย่างนี้นะครับผมว่าคือล้วนแต่เป็นไพร่ที่สร้าง ชาติขึ้นมา สงครามศึกสงครามแต่ละครั้ง เมื่อชนะทีก็มักจะยกความดีความชอบให้กษัตริย์ แต่กษัตริย์มีนับนิ้วมือได้นับนิ้วมือข้างเดียวได้ที่ออกรบ กษัตริย์รบแพ้ก็มีตั้งมากมาย ทั้งหมดนี้ชัยชนะทั้งหมดความสำเร็จทั้งหมดเกิดขึ้นไม่ได้ เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีไพร่และถ้าศึกษาประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง นะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าแท้จริงแล้วที่ประเทศไทยเราเนี่ย ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ย จะเริ่มเจริญก่อนหน้านี้ก็ได้จะเจริญก่อนรัชกาลที่5ก็ได้ แต่ระบอบศักดินาคือสิ่งที่ฉุดรั้งไว้ทำให้การค้าไม่เจริญ นะครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
สรุปคือทุกวันนี้ประเทศไทยยังไม่เจริญนะ
ค่ะขอบคุณ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ซื้อวัคซีนเอาภาษีประชาชน ไปซื้อวัคซีนแจกประชาชนได้เพียง 21% ทั้งที่ตามหลักแล้วมันควรจะครึ่งประเทศขึ้นไปนะครับผมและทำไมในวัคซีนที่ซื้อมานี้มาถึงมาจากบริษัทเดียวซึ่งเป็นบริษัทที่ปรากฏว่าถือหุ้นใหญ่โดยเจ้าก็คือสยามไบโอไซน์ เรื่องนี้มีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ทำไมไม่มีการประมูล ทำไมถึงไม่กระจายความเสี่ยง เรื่องนี้รัฐบาลจะต้องตอบและทำไมต้องเอามาบอกว่าเป็นวัคซีนพระราชทานทั้งที่จริงๆแล้วงบประมาณก็มาจากภาษีประชาชน
โอเคครับ